สวัสดีครับ สวัสดีผู้ติดตามหน้าช่อง YouTube ทุกท่านครับ เอฟ ซี ของโค้ชปื๊ดครับ ไม่ว่าจะเป็นช่องของ แอด Stack และแอดหนุ่มเองครับ วันนี้หนึ่งคู่ครับสำหรับมาวิเคราะห์ฟุตบอลให้เกิดสกอร์ครับลุ้นได้เปรียบครับลุ้นสองฝั่งใครยิงมาแล้วก็ยิ้มสำหรับผมโค้ชปื๊ดจีเป้า ครับคืนที่ผ่านมาให้ไว้หนึ่งคู่ครับสรุปผลงานกันเลยนะครับให้ไว้เป็นแนวทางสำหรับพี่ๆเพื่อนหนึ่งคู่ครับในศึกของเมียนมา ยู ยี่สิบ ปีครับเมียนมาลีก ยู ยี่สิบ ปีในคู่ของยานาบอล เอฟ ซี ยี่สิบ ปีพบกับทางด้านของดากอนสตาร์ยูไนเต็ดปรากฏว่าครับ ขอแสดงความยินดีครับหวานฉ่ำครับจุกๆอิ่มๆครับสวยจัดๆกันเลยครับหวานเจี๊ยบครับ สี่สิบห้านาทีพื้นที่แรกครับพื้นที่สูงสี่สิบห้านาทีมาถึงสี่เมตรเลยครับจบกันไปครับเสมอกันที่ สองสอง ครับขอแสดงความยินดีขอนับเจ็ดกันไปครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะมานับแปดครับสำหรับคู่นี้ครับก็ยังมีอีกหลายช่องนะครับก็ฝากติดตามมาด้วยครับสกอร์พารวยครับ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม วี สี่ วี ห้า วี หก เดี๋ยวจะมีทัศนะอีกหนึ่งคู่ครับแล้วรอติดตามกัน แล้วก็ผลงานในกลุ่มครับก็ต้องบอกว่าครับช่วงนี้ครับในบ้านในหมู่บ้านสีเขียวของโค้ชปื๊ดแอตแทกกันหนุ่มนั้นครับครับคืนที่ผ่านมาก็จัดแข่งครับผลงานจัดแข่งในเรื่องของพี่ๆเพื่อนๆเราก็สอนเทคนิคให้ด้วยครับ นะครับรุ่นสองฝั่งได้เปรียบอาราคาพูนดูราคาไหลครับอยู่ที่ไหนครับยังไม่ประสบผลสำเร็จครับ หากพี่ๆเพื่อนๆเปิดใจครับเข้าได้ฟรีศูนย์บาทครับไม่ต้องสมัครเว็บไซต์ด้วยการฝากเครดิตใดๆทั้งนั้นครับเดี๋ยวรอจัดให้ครับเราเหมือนโรงเรียนสอนสื่อครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับเรียนเชิญครับและท่านจะรู้สึกว่า น่าจะเข้ามาตั้งนานแล้วในหมู่บ้านสีเขียว หนึ่งคู่วันนี้พาไปดูกันนะครับค่ำคืนช่วงนี้เป็นสัปดาห์ทีมชาติครับค่ำคืนวันพฤหัสบดีที่สิบครับตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับพาไปดูในรายการศึกของฟุตบอล โลกรอบคัดเลือกครับโซนเอเชียครับรอบตีหนึ่งครับฟุตบอลโลกคัดเลือกโซนเอเชียเป็นคู่ระหว่างทีมชาติอิรักครับเปิดบ้านรับพบกับทางด้านของปาเลสไตน์ครับ คู่นี้ครับคิกออฟกันเวลาตีหนึ่งครับก่อนจะมาดูการเลทกำแพงต่างๆนั้นก็มาดูผลงานในเรื่องของ การพบ ลงการเจอกันและการที่ลงเล่นสิบเกมหลังสุดของแต่ละฝั่งกันก่อนครับเริ่มจากทางฝั่งของ ผลงานการเจอกันครับก็ต้องบอกว่าผลงานการเจอกันเนี่ยสิบเกมหลังสุดเนี่ยมันก็ย้อนไปเยอะครับค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวครับก็มีสูงแรกหกสูงสอง สองประตูเจ็ดแล้วก็ออกสูงเต็มไปหกเกมครับสิบเกมหลังสุดทางด้านอิรักทำได้ดีครับพวกเขากดประตูนาลูกไปถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับและพวกเขาเก็บชัยชนะมาได้มาถึงแปดเกมครับแพ้ไปเพียงแค่เกมเดียวครับแล้วห้าเกมล่าสุดยิงไปถึงสิบเอ็ดลูกครับโอ้โหยอดเยี่ยมครับนัดละสองลูกเป็นอย่างต่ำครับน่าสนใจมากๆครับ ส่วนทางฝั่งของปาเลสไตน์ครับแน่นอนครับชื่อชั้นฟอร์มทีมดูห่างจากอิรักเยอะแน่นอนครับพวกเขาลงเล่นมาจากห้าเกมล่าสุดเนี่ยค่อนข้างละหลวมครับเกมรับช่วงหลังๆมีปัญหาเหลือเกินครับห้าเกมหลังสุดทุกรายการเสียประตูไปแปดลูกครับออกสูงแรกไปเจ็ดครั้งออกไปดานสูงสามประตูไปหกครั้งครับ ก็เป็นแบบนั้นครับก็ค่อนข้างที่จะมีปัญหาเยอะพอสมควรครับปาเลสไตน์ทีนี้ครับมาดูในส่วนของเรื่องสำคัญครับเรทกำแพงต่างๆครับราคาพูนดูราคาไหลหาบอลให้เกิดสกอร์ลุ้นสองฝั่งได้เปรียบครับ คู่นี้เปิดมาให้ทางฝั่งของอิรักครับดูดีกว่าที่หนึ่งเสาไฟฟ้าครับ ก็ปัจจุบันนั้นก็ยังอยู่ที่หนึ่งเสาไฟฟ้าครับจ่ายราคาพูน หนึ่งจุดห้าศูนย์ ครับให้เจ้าบ้านจ่าย สี่จุดศูนย์ ผู้เสมอเต็มมาดาแล้วก็จ่ายโคตรแพงเลยครับต้องบอกแบบนั้นครับให้ทั้งฝั่งของ ปาเลสไตน์ครับ ในราคาพูล หนึ่งจุดห้าศูนย์ ครับของบอลที่ดูดีกว่าหนึ่งเสาไฟฟ้าครับเป็นราคาพูลที่จะสามารถเล่นเกมรุกบุกทำและเอาชนะราคาไปได้ครับอีกทั้งพูลเสมอเต็มเวลา สี่จุดศูนย์ศูนย์ นั้นก็ต้องบอกว่าสนับสนุนการเกิดสกอร์อย่างยิ่งครับเพราะฉะนั้นแล้วครับผมมองดูแล้วว่าครับวันนี้ครับอิรักจะเปิดบ้านครับเล่นเกมรุกบุกทำครับและจะสามารถทำประตูได้แน่ๆครับ หนึ่งจุดห้าศูนย์ ครับไม่แพ้ราคานี้เป็นอย่างต่ำครับรวมไปถึงครับอาจจะมีลูกสองลูกสามตามมาติดๆครับสองประตูครับให้มองถึงความพยายามจากอิรักครับผลงานค่อนข้างอยู่ในฟอร์มเข้าฝักเข้าฟอร์มผิดกับปาเลสไตน์อยู่แล้วครับ ส่วนทางฝั่งของอิรักปาเลสไตน์เองครับผมมองดูแล้วว่าครับจากเมื่อวานเปิดมา ห้าจุดห้าศูนย์ ครับก็เสียประตูไปแล้วครับวันนี้ขยับไปถึง เจ็ดจุดศูนย์ ของภูที่เป็นรองหนึ่งเสาไฟฟ้าแบบนี้โดนสองลูกไปเป็นที่เรียบร้อยเพราะฉะนั้นไม่ต้องคิดอะไรกันเยอะแยะมากความครับวันนี้ครับสูงเทวดาเปิดมาที่สองลูกครึ่งก็ไม่ใช่ปัญหาได้ครับลักษณะของเกมกระชับเกมทีมชาติระดับนี้ครับระดับพวกทีมชาติในโซนเอเชียแบบนี้มันจะเปิดมาลักษณะแบบนี้แหละครับ สองจุดห้า เมตร ยังมั่นใจครับแบบนี้ครับเดินทุนตามตำราเทคนิคที่โค้ชปื้ดสอนครับไปสกอร์สูงครึ่งเวลาแรกในคู่ของอิรักครับรอบที่หนึ่งครับ ถ้าครึ่งแรกไม่มาย้ำหลังทันทีครับคู่นี้ พวกเราทีมงานสามพลังหนุ่มครับแอตแทกแอนหนุ่มการันตีกันมีสองประตูครับส่วนถ้าใครอยากได้แนวทางเพิ่มเติมครับและอยากเชียร์อยากลุ้นมาร่วมเชียร์กับทีมงานที่มีความสามารถหรือท่านเองครับยังไม่มีความสามารถครับมาศึกษาได้ฟรีครับมัวอะไรครับรับรองครับผมกล้าท้าพิสูจน์ครับมีความรู้เทคนิคและพึ่งพาตัวเองได้แน่นอนขอให้โชคดีมีความสุขสวัสดีครับ